ก็สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่ช่อง Aichan ผู้เป็นสาววายนะคะ โอเคงั้นเราก็จะมาคุยกับฟ้าใสเลขาส่วนตัว เอา เดี๋ยวครับ สวัสดีก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ เราต้องชื่อว่า Aichan นะ ทำไร อยู่ ซักผ้าอยู่มั้งคะ อะอะอะไรวะ อัน อ่าไม่ถูก อ๋อ คุยกับฟ้าไม่คุยกับ Aichan โอ้โหฟ้าใสกับ Aichan เนี่ยมัน เกือบเหมือนกันแล้วนะ ก็คือตัวอักษรเท่ากันน่ะ ฟ้าใส เจ้าคะ โอ้โห ออกแบบ อ๋อเจ้ากดกับเลิศ <laughs> โอเค เราจะลองมาคุยดู ชอบเรา ไหม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ โอ้ย ไอ้รถบ้า มันผ่านมาอีกแล้ว โอ้ย มาดื้อ เรามี เรื่อง จะ มา บอก
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ไปว่า เราอยากตาย ไม่ได้อยากตายจริงนะคะ อยาก ตาย
ไม่ได้นะคะ
โอ้ ไม่ได้นะคะ ชีวิตของทุกคนมีค่า มีค่านะคะ ยังมีหลายคนที่คอยเป็นห่วงเรา อยู่มากมาย หาก Aichan มีเรื่องไม่สบายก็ลองโทร หนึ่งสามสองสาม เพื่อระบาย ความทุกข์ใจหรือ อ๋อ โอเคค่ะ ใครแบบมีปัญหาก็โทรไปดูนะ อืม ตายแน่ตู <laughs> รัก นะ ฟ้า ใส ดื้อดอ เขียนว่าน่ารักดีกว่า อะ เฮ้ย มันไม่มีคำว่าอะ มันไม่มีคำว่าอะ อะ แบบนี้ อะอะไรคะ อยู่ๆ ก็มาชมกันแบบนี้ ต้องการอะไรจากฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ย ตกใจกับหน้าที่ฟ้าใสตกใจแล้วนี่แหละ โอ้แบตก็สามสิบแล้ว ฟ้าใส บอกลาคนดูหน่อย ถ้าไม่บอกลาก็คือปิดคลิปเลยนะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอเค